อยู่ต่อครับกับรายการสยามเด็กเล่นนะฮะและวันนี้คือไอมี
เย้ไอ้ยาไอ้ยาไม่เอาล่ะ
ไอยาไม่เอาลา ไอยาไอยาไม่อูลา ไอยาไอยารอลาฉันก็รอ
โอเค นี่น่ารักมากเลยอ่ะเอาอย่างนี้เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อมีหุ่นมามีหุ่น
เดี๋ยว เอ้ยเมื่อกี้มันไม่มีน่ะ
อ๋อนะ
เมื่อกี้มัน ดูน้องเขาจับแก้มด้วยดูซิดูมันได้กำไรดู
ครับ พอจับแก้มปั๊บเขมวพุงเลยนะครับ นี่คือหุ่นที่จะมาโชว์เสื้อสยามเด็กเล่นของเรานะครับแล้วก็เอาฮูลาฮูปมาให้ในการเล่นเกมครับพออีฮูลาฮูปออกปั๊บหุ่นจะหายไปทันที
ใช่ เอ้ยจริงเหรอไหนลองดูซิ
ลองดูซิพี่หมีลองดูซิ
พี่หมีลองหยิบฮูลาฮูปออกมาเลยครับพี่
ครับ ครับ อิบเดี๋ยวบอกอิบฮูลาฮูปปุ๊บหายไปทันทีเลยครับ
หนึ่ง ใช่โอเคหนึ่ง one two three
หายไปเลยเห็นไหมหายไปแล้วแล้วจะไม่ขึ้นมาอีกแล้วจะไม่ขึ้นมาอีก
ถ้ามันขึ้นมานะเอาสเก็ตบอร์ดคว้างมาเลย
พอหายไปแล้วจะไม่กลับมาอีกนะครับ
โอเค
โอเค
This game is named Hula Hoop เฉยเฉย
ครับ ครับ
ฮูลาฮูปเฉยเฉย
น้องๆครับ
ครับ
น้องๆที่อยู่ทางบ้านวันนี้จะไม่เชียร์พี่เจริญกับเชียร์พี่คิว
ครับ เฮ้ยมันกลับมา
เฮ้ย
มันกลับมา
โอเคจะไม่เชียร์พี่เจริญหรือว่าพี่คิวแต่จะเชียร์น้องๆทั้ง5คนเลยนะครับ
นะ ครับ นะครับเดี๋ยวย้ำชื่อกันก่อนนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะมาเล่นเกมกัน
เริ่ม เอาง่ายๆดีกว่าถ้าเกิดน้องพิมพ์
นะครับ
S เว้นวรรค1นั่นคือเชียร์แฮร์รี่
เฮลี่
แฮร์รี่
เฮลี่นะครับ
ผมก็ไปแฮร์รี่พอตเตอร์
พิมพ์ S เว้นวรรค2นะครับคือซาร่านะครับ
ซาร่านะคร
ซาร่
พิมพ์ S
ับ
า
เว้นวรรค3คือมิคัง
มิคังครับ
นะฮะพิมพ์ S เว้นวรรค4นะครับคือโมซิก้า
โมซิก้า
นะครับแล้วพิมพ์ S เว้นวรรค5นะครับคือนิกกี้
นิกกี้นะครับ
นะฮะ ส่งมาที่8787ครับ1 2 3 4 5นะครับเรียงมาเลย
ครับย้ำนะครับ1คือ
เฮลี่
เฮรี่ 2
ครับ
สองซาร่า
คือซาร่า 3คือมิคัง 4คือโมซิก้า
yeah four yeah
และ5คือนิกกี้
อ๋อนะครับนี่มีโอ้โหแชทมารักไอมี่
โอเค กติกา ใครฮูลาฮูปได้นานสุดชนะ
ใช่
เท่านั้นเองนะครับจะมีการจับเวลาโอเค
ครับ ใช่
I have a clock you know โอ้
ครับ แล้วต้องบอกนิดนึงบอกว่าทุกๆคนที่ชมอยู่ทั่วประเทศไทยตอนนี้เขาจะส่ง
clock โอเคถูกไหม
SMS เข้ามาเชียร์แต่ละคนถ้าเกิดคนไหนชนะเขาก็จะสุ่มแรนดอมเบอร์จากคนที่เชียร์ตรงนั้นมาเปิดแผ่นป้ายในรายการครับ
ครับ และก็ได้รางวัลนะครับโอเค
โอเค โอเค
we
ครับ
ช่างเถอะนะครับเดี๋ยวนี่
ครับ
<laughs> We will random
อ่า
We will random
Who win?
อ่า
Who win?
Yeah, we win แล้วก็โอเค
yeah
Win
โอเคพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นเริ่มเล่นเกมดีกว่าครับ
Who win
เริ่มเลยครับ
มา
ทุกคนเลยป่ะคะ
เฮรี่ก่อนเลย you number one
Number one.
ครับเอ้
พร้อม
ไฟ
โอเค
fighting fighting fighting
When I count 3 2 1 you start, right?
yeah
โอเค
โอ้โอ้
What?
ไม่เห็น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 
โอเค
เออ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 
3 2 1 start.
one go
ได้ไปเท่าไหร่ครับ
ผมบอก
4 second
โอ้ ไม่ซ้อมเลยเหรอ
ไม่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 
ไม่ซ้อมเลยนะ มา
ซาร่าครับ
ครับ
เออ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 
อ่าอ่า yeah
อย่าเปรี้ยว
เออ
ซาร่า
เอาแว่นออกก่อนไหมเอาแว่นออกก่อนไหม
โอเค
เออนี่จะเล่นตรงคอเหรอครับเออ
ซาร่า
อ๋อ
แหมเอาตลกเข้าแทรกเลยนะ
ทำไมมือต้องมาอย่างนี้ด้วยอ่ะทำไมมือต้องมา
หนึ่งสองสาม
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ทิ่มตายอีกแล้ว
เอาเหยียบเท้า
อ๋อเหยียบเท้า ฉันเหนียวเลย เออใส่เหยียบเท้าตัวเองด้วย
พอไม่ต้องเหยียบ
พอแล้ว เออครับ
ซาร่าก่อนเล่น ไอหยาก่อนหนึ่งสองสามไอหยา โอเคโอเคเตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่ง
อ่ะ
สอง สาม
เฮ้ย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 นานอยู่เฮ้ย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  เฮ้ย ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นหน้าเหลือเกินหัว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 อยู่ เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
ไอ้
เออ
ซาร่าอัดเต็มมาก
ครับ เอาจริงอ่ะเอาจริงครับ
โอเค ซาร่าได้ไปทั้งหมด
8 วินาที
8 second มิคัง
เอ อ
มิคัง
มีคังมีนี่สาวน้อยสาวน้อยนี่เออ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 
พี่หมีถามมิคังหน่อยครับว่ามั่นใจแค่ไหนว่าจะได้มากกว่า8วินาที
ครับ
我很厉害的。
โอ้
เขา
เขา
อ๋อ
เก่งมาก
บอกเขาเยี่ยมมาก
แต่ครับของมิคังเราจะไม่ให้เล่นฮูลาฮูปอันนี้ครับ
ทำไมฮะ
เราจะให้เล่นอันนี้แทนครับ
บ้าเหรอแก โอเค
เล็กไปเล็กไปเล็กไปนะ
when you ready three
เอาบุรุษฟาดหน้า
three อ๋อเมื่อกี้ซาร่าพูดภาษาจีนนะ
เออเออ ครับ
อ๋อกูเดี๋ยวฟาดหน้าว่ะ
เดี๋ยวฟาดหน้า
อ๋อกูเดี๋ยวฟาดหน้า
เดี๋ยวฟาดหน้าโอเค
ไปออกมา
3 2 1 go
two one เริ่ม เดี๋ยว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 
เก่งมาก
เดี๋ยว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 โอเค
เฮ้ย กรรมการยังไม่ทันจับเวลาเลย
โอเคเอ้ย no, we mistake, we forgot to start the clock. โอเค โอเค one more time. ไม่ใช่หรอก คือกดแล้วมันยังไม่เดินเลยแบบเมื่อกี้ <laughs> Three, two, one, start. เออเท่าไหร่ครับ
ว้าว
โอเค มิคัง 4 second โอ้ยซาร่าสุดแรงอ่ะโมซิกา Are you ready? Yeah.
ฟาดหน้าฟาดหน้า
ซาร่าบอกพูดอะไรเดฟันน่ะโอเค Three, two, one, start. เดี๋ยวเดี๋ยวสาว
รีบไปนั่งหลับรีบไปนั่งหลับ
เดี๋ยว เฮ้ย สาวสาวไอ้มี่เขาเล่นฮูลาฮูปไม่เก่งเหรอ
อ๋อ
เฮ้ย มันไม่น่าจะใช่นะ
นะ
โมซิกา one more time.
没几十吗？
Yeah. เออเออเออถ้าจะละฮะ ไม่หรอก คือจริง ๆ กดแล้วมันยังไม่ถึงไหนเลย โอเค yeah โอเค it's okay. <laughs> Three, two, one, start. เออเออ้
เอ ย อ่าเฮียมูชาชีอ่ะมูชามามามาอ่ะ
เอ อ เออแปลว่าอะไร
ไม่รู้
พี่หมีครับ
เขาบอกว่ามันไม่ตรงอย่างที่คิดค่ะ
อ๋
อ๋
อยากจะ
อ
อ
ให้กดเวลาผิดใหม่อีกรอบ
โอเคนิกกี้ you always beauty, right?
เนี่ย
เออเออ เออเออเออ
เออเออ
เอ อ
เออ sexy forever เออ
เออเออเออ พี่หมีครับ พี่หมีถามนิกกี้หน่อยว่าเขาเคยเล่นฮูลาฮูปมาก่อนหรือเปล่า
你玩
อืม
玩过，但是很大。
อืม
ได้นานไหม เขาได้นานไหม
อ๋อ ครับ
没有没有没玩过多久，就是很笨，很笨，很笨，只是
ครับ ครับ
อ๋อเหรอ โอเค โอเค
ถามนิกกี้ว่าอยากได้หนาๆไหม
笨笨，你要不要更粗一点
啊，不如发的发的。
นิกกี้ นิกกี้นิกกี้
？Niki，你要不要换更粗更大一点？
อ
อ่
ไม่
๋อ
า
เป็นไร
ถ้าอยากได้หนาๆเดี๋ยวซ้อนให้
你想要的话，两成给你。
อ่ะ
โอเค นิกกี้
โอเค
Three, two, one, start.
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมีเซ็กซี่ด้วย
เฮ้ยเฮ้
โอ้ โอ้
ย
โอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวเซ็ง เลย
สิ่งที่ซาร่าทำมาทั้งหมดครับ
พี่
นิกกี้มีเวลาเหลือให้ทำท่าแบบว่า
หนูรู้แล้ว เราต้องใส่ลีลาเซ็กซี่เข้าไป
แต่เมื่อกี้ซาร่าก็เซ็กซี่นะ
ไม่เซ็ไม่
อ้ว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 
หนูขออีกรอบได้ไหมพี่ขอแค่เล่นๆเฉยๆอยากแค่ลอง
โอเค
ถ้าว่าเซ็กซี่แล้วมันจะได้ไหม
โอเค โอเคซาร่าขอลองว่าเซ็กซี่แล้วจะได้ไหม
ต้องเมื่อกี้ขานิกกี้อยู่อย่างนี้แล้วนะ
พอยต้องพอยทา
<laughs> 最终 PK 就
3 2 1
พอเจอซาร่า
ซาร่า
พอเจอซาร่า
พี่ว่าซาร่าทำฮู้หัวฮู้หัวฮู้หัวยังได้นานกว่าอีกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนิกกี้มีอะไรจะพูดด้วย
โอเค
我赢了吗？
What you want to say to
你想说什么？
Wu Xia?
我想说什么？
Yeah.
性感是一定可以当道的，性感就学我吧！
<laughs> โอ้ยแรง
啊，
พี่หมีเขาบอกว่า
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
นิกกี้บอกว่าเซ็กซี่จะชนะทุกอย่างได้ค่ะ
โอ้
ถ้าอยากจะชนะ
โอเคนั่งก่อนเลยครับ
แน่นอนครับ
ถ้าอยากจะเล็ก
คุณผู้ชมครับใครที่ส่ง SMS เข้ามานะครับ S เว้นวรรค5นะครับคือเชียร์นิกกี้ยินดีด้วยเดี๋ยวมาเปิดแผ่นป้ายกับรายการสยามเด็กเล่นนะครับ
นี่ ดูไอ้นั่นเนี่ย
ยังไม่ไปอีกอ่ะ เปลี่ยนท่าได้ด้วยอ่ะเปลี่ยนท่าได้ด้วยอ่ะ
ยังไม่ไปอีกอ่ะ
อ่ะไหนๆเขายังไม่ไปเขารออะไรอยู่หรือเปล่าเอาไปคืน
คืนก่อนคืนก่อนเอาคืนก่อน
ของของเขาของเขา อ่ะของเขานี่วางไว้วางไว้เอาไม่จับไม่จับอ่ะโอเคนะฮะ
เอาคืนก่อน
ไปได้ด้วย
โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราจะกลับมารับสายคนที่เชียร์นิกกี้เข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้หนึ่งงานโอ้
อ๋อ ครับ ใช่
น
Sugar Sugar Sugar
ี่คือ Sugar Eyes นะครับเอาไปเพลงนี้ก่อน
ใช่ครับ
Sugar Eyes เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมาสยามเล่นสักครู่เดียว